เอยโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Summoners War กับ BLUECHANEL นะครับเริ่มเดือนใหม่แล้วนะครับเพื่อนๆเนาะสุขสันต์ 3,333 วันนะครับ มีอะไรบ้างนะครับนี่กดรับกันก่อนเลยนะครับใครที่เข้ามาเล่นใหม่หรือว่าเข้ามาเดือนนี้นะครับก็จะมีในส่วนของการล็อกอินนะนี่เลยนะครับวันแรกเนาะแจกคัมภีร์ที่ระลึก9ปี3ม้วนนะครับ วันที่2นี่หินมานานะครับวันที่3คัมภีร์ที่ระลึก9ปีอีก3ม้วนเนาะ วันที่4แจกรูน6ดาว1รูนนะครับแบบสุ่มเนาะแล้วก็วันที่5คัมภีร์9ปีอีก3ม้วนนะครับ วันที่6เพชร100แล้วก็ดิวมอนนะครับอันนี้ก็คือไปดูของขวัญนะก็คือจะ ส่งอยู่ในกล่องของขวัญแบบนี้นะครับก็ไปกดรับกันด้วยนะทุกคนเนาะ ทีนี้นะครับก็จะมีในส่วนของ รายการเพิ่มเติมนะครับ333นะก็เรียกว่าใช้เพชรซื้อเดี๋ยวผมลองกดให้ดูแล้วกันนะครับ อันไหนควรซื้ออันไหนไม่ควรซื้อเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะ เมื่อกี้ลืมทุกคน <laughs> ลืมแคปภาพไว้ก่อนนะ กดไปหมดแล้วด้วยนะอันนี้ อันไหนซื้อหรือไม่ซื้อเนาะอันนี้นะครับค่อนข้างคุ้มนะจี้ยังไงก็ซื้อเถอะนะครับต่อมานะครับผมต่อมาเนี่ยจะเป็นในส่วนของคัมภีร์ธาตุนะอันนี้เขาคุ้มนะครับซื้อเลยนะครับ ต่อมาเพื่อนๆ333นะ333เพชรนะครับคิดง่ายๆคือ scroll เนี้ยดีกว่า scroll ส้ม scroll ส้มปกติ75เพชรใช่ไหม อันนี้ได้5ใบใช่ไหมครับ แล้วก็ scroll ใบนี้ดีกว่านะคือถ้าเปิดมาผ่ามาเนี่ยมันได้เลือก3ตัวเลยนะว่า มันจะมี3ตัวให้เราเลือกเนาะเราก็ได้จี้อีก300นะอันนี้ซื้อนะค่อนข้างคุ้มนะครับ ทีนี้นะครับแพ็คปัญหาและแพ็คสุดท้ายทุกคนเป็นการขอบคุณนะเรียกว่าขั้น4เลยนะครับก็คือ333เนี่ยคุณจะได้หินหลอม3ก้อนส้ม33ใบแล้วก็แสงมืด3ใบนะครับซื้อคุ้มหรือไม่คุ้ม นะครับแพ็คนี้หลายคนถามมากว่าคุ้มหรือไม่คุ้มพี่นะครับ กดให้ดูเลยแล้วกันนะว่าคุ้มหรือไม่คุ้มนะครับ มาเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าคุ้มหรือเปล่านะครับสำหรับ ID อันนี้เป็น ID เทพบูนะเป็น ID ที่ผมดอง scroll ดองอะไรไว้หลายๆอย่างนะ scroll น่าจะไม่ดองน่าจะเปิดหมดแล้ว <laughs> นะครับ เดี๋ยวเราไป110นะ110นะครับ โอเคแล้วก็เดี๋ยวผมขออนุญาตทำสูตรนิดนึงนะทุกคนนะ ขออนุญาตทำสูตรนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ10รอบเนาะ10รอบ แท่นกลับมาที่เดิมนะครับ ครับ นะฮะ เมื่อกี้เรารับของกันหมดยังใช่ไหมไปรับเลยเนาะ ไปรับเลยเพื่อนๆอันไหนที่ไม่กดรับรับให้หมดนะเพราะว่าบางที ID ผมเนี่ยนะเรียกว่าดองไว้จนไม่รู้จะดองไงแล้วนะดองจนของหายหมดแล้วนะ ขอตรงนี้ออกนะครับมาเรามาลุ้นกันนะครับวันนี้ก็มีตรงนี้8ใบนะ แล้วก็แสงมืด3ใบนะครับแล้วก็คัมภีร์ส้ม38ใบนะครับไปลุ้นกันทุกคน ขอสัก1ผ่าไม่สิขอ5ดาว 2-3 ตัวแล้ว3ตัวไป3ตัวไปทุกคนขอเยอะไปไหม <laughs> ขอเยอะไปไหมมีสกอร์แค่นี้เจ้า3ตัวเลยเหรอ ID นี้ยังไม่มี5ดาวแสงมืดนะครับขอหน่อยแล้วกัน ขอหน่อยแล้วกันเพื่อนๆ Phantom นะครับจอมโจร Phantom คือ scroll ส้มมันต้องบอกก่อนนะว่าใครที่จะเอามาเปิด scroll ส้มเนี่ยอาจจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะเพราะว่าไอ้ตัว scroll ส้มนะครับมันไม่ค่อยจะได้อะไรดีๆหรอกทุกคนนอกจากว่าดวงคุณจะดีจริงๆอ่ะนะฮะ ถึงจะได้โอ้อันนี้ก็ถือว่าผ่าใช้ได้อยู่เหมือนกันนะแต่ว่านะครับ แต่ว่า พอเป็น ID BLUECHANEL ID ที่ไม่ใช่ ID คนดูฝากเปิดเนี่ยนะมันอาจจะไม่ค่อยมีอะไรน่าลุ้น น่า จะได้5ดาวสักเท่าไหร่นะคือ นะครับ ก็เรียกว่า เดี๋ยวเพื่อนๆลองดูนะตัดสินใจกันเอาเองนะ ว่าไอ้333เนี่ยมันคุ้มหรือเปล่านะครับ 3,000 กว่าเพชรเนี่ย คือต้องบอกว่าถ้าใครคิดจะเอา scroll ส้มเมื่อกี้ไม่คุ้มแล้วนะ ทีนี้8ใบทุกคนไป8ใบนะครับ5ดาวสักตัวหนึ่งเถอะเพื่อน นะฮะก็ไม่มานะครับแล้วก็ น่าจะเอาตัวที่ไม่มีเนาะน่าจะเอาตัวที่ไม่มีนะอัปเดต ID ไว้นะครับ4ใบเพื่อนอีก4ใบนะครับ โอ้ยทำไมมันจางๆ <laughs> ได้กินอะไรไหมได้กินอะไรไหมเพื่อนๆ เพื่อนได้กินอะไรไหมแสงมืดผ่านะก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะว่าจะได้อะไรนะครับ โอเคพีแสงนะก็ถือว่าไม่แย่นะแต่ก็ไม่ดี นะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้เล่นแล้วนะครับโอ้โหเราอุตส่าห์นึกว่าจะได้แบบ5ดาวแสงมืดอะไรเขาบ้างเนาะ น่าจะเป็น5ดาวตัวที่2ของ ID นี้นะครับ หรือเปล่าไม่ใช่5ดาวที่2เป็น4ดาวตัวที่2ของ ID นี้หรือเปล่าทุกคน อันนี้ผมก็เลือกไว้นะผมอยากมาศาสตร์อารีนานะผมขาดตัวศาสตร์อารีนานะครับ เดี๋ยวมาดูผลประกอบการกันนะครับผม ผลประกอบการก็น่าจะเป็นที่ประจักษ์กันแล้วนะครับว่า อ๋อตัวที่2จริงด้วยนะ4ดาวตัวที่2นะครับก็ไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่นะเพชร 3,333 เนี่ยนะครับเอาไปฟาร์มดีกว่าเพื่อนๆนะ ผมขออนุญาตกดรับก่อนนะไอ มีอะไรเข้ามาอีกบ้าง มีอะไรให้เรากดรับอีกบ้างทุกคนตอนนี้ลุงโพขึ้นไปเป็นที่1แล้วนะ แล้วก็ อันนี้เนาะ อันนี้นะครับอันนี้ยังกดรับได้อยู่นะเพราะว่าเอาไปกดแรกเนาะ ไอ้คัมภีร์ม่วงเนี่ยไม่มี ID ไหนผมสัก ID หนึ่งเลยนะที่เจอคัมภีร์นะครับก็ ประมาณนี้เพื่อนๆประมาณนี้นะก็ดูแล้วเป็นไงบ้างครับ 3,333 เมตรคุ้มหรือไม่นะครับก็ตัดสินใจกันเองแล้วกันนะสำหรับใครที่จะเปิดนะสำหรับใครที่จะเก็บเพชรไว้ฟาร์มนะเป็นผมรู้สึกว่า มันได้ลุ้นดีมันก็ไม่ได้ เสียหายเลยนะ 3,000 เพชรอะแต่ว่า <laughs> ตาม rate นะตาม rate เพื่อนๆ ใครที่ได้5ดาวก็คุ้มนะครับใครที่เกลือแบบผมเนี่ยก็อาจจะไม่คุ้มเนาะถ้าเพชรไม่เยอะจริงๆนะเพชรเหลือสัก 4,000 เนี่ยอย่าไปกดเลยนะครับเอาไว้ฟาร์มดีกว่า ID เราจะได้เติบโตเนาะ คลิปนี้ประมาณนี้นะครับก็หวังว่าทุกคนอยากให้ได้5ดาวทุกคนนะวันนี้ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม